จะมีกรณีพิเศษก็คือจำมาแล้ว1ใน3สำหรับผู้สูงอายุก็คืออายุ 70 ปีขึ้นไป แล้วก็ป่วยไม่สามารถช่วยตัวเองได้อะไรประมาณอย่างนี้ครับซึ่งข่ายของเข้าข่ายที่จะพักได้เป็นกรณีพิเศษคือต้องจำมาแล้ว1ใน3ของกำหนดโทษ เนื่องจากว่าเราจะมีข้อมูลนะฮะว่าปัจจุบันโทษท่านเหลือเท่าไหร่ครับแล้วก็จะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาต่างๆนะครับว่าจะต้องผ่านการอบรมอะไรบ้างอย่างนี้ครับ
หลักเกณฑ์เช่นอะไรบ้างอะคะ
ก็อย่างเช่นของท่านเนี่ยก็คือสูงอายุ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อายุเกิน 70 ปีนะฮะแล้วก็ มีอาการป่วยนะครับแล้วก็ผ่านการอบรมต่างๆ
ค่ะ
อย่างเช่นสักษาสมาธิหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของชั้นด้วยนะครับซึ่งกว่าจะถึงระยะเวลานั้นชั้นก็ได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่หลักเกณฑ์นี้ถ้ามีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษก่อนก็ไม่ต้องเข้าสู่หลักเกณฑ์
คนละเรื่อง เรื่องอันนี้เป็นเรื่องของการพักการลงโทษอันนั้นเป็นเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษ ครับต้องแยกกันครับ พระราชทานอภัยโทษนี่คือยื่นได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
แต่ในส่วนของเจ้าตัวก็ยังไม่ได้มีการร้องขอในการยื่นพระราชทานอภัยโทษมา
ยังครับก็ท่านเพิ่งเข้ามาแล้วก็เพิ่งจะรับตัวก็ผมคิดว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยเอกสารเนี่ยก็น่าจะเป็นญาติในการที่จะเตรียมมายื่นครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ